สาขนาด
อ๋อ
เออ หาสาจนมึงแบบตกแรงรัวๆเหลือแรง
เฮ้ย มีคนบอกเราไปฆ่าหรือแถวนี้
โกอ่ะ
แรงบอล
เราเดินหลงทางมาจนได้โอ้ย เอาละ อืม เดินไปต่อดีกว่า เราเดินไปต่อดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊
พร้อมไหมเพื่อน
พร้อม
บปึ๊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 บ
พร้อมแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหลุยโดนหลอยโดนหลอย
อะไรวะเนี่ย
ไหลดากไหลดากอุ้ย
เอ้ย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 
แตกสามมึง
เอ้ย
มันใช้มันใช้ฟาร์มาสเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มาสดิ
เอ้ย
ยูเก้าสิบเออประมาณนั้นแหละ
ฮะ ฉันได้ยินเสียงอะไร ฉันได้เสียงอะไรแถวนั้น
โอ้ยเยี่ยมยิงหัวยิงหัวแต่ไม่ตาย
ฉันได้เสียงอะไรข้างหลัง ฉันลองหันกลับไปดูดีกว่า
เดี๋ยวฟันดาสวย จะแตกครับ
ว่าได้แล้วครับ
มันกำลังทำตกแต่มันไม่ได้
ลองหันกลับมาดูก่อน
เพื่อนโคตรตึงอ่ะ
โอ้ไม่
แต่ไว้
การ์ตูนยังมัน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 ตัวอะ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 ไรนะ
พอพอพอได้ยินเสียงเด็กปัญญาอ่อนข้างใครพูด
เอาละครับเรากลับมาอยู่ในเกมในลำเพจเก่าอีกแล้วนะคะ
หนูขยับมาตรงที่นอนพ่อก็ได้ลูกตรงนั้นมันร้อน
ไอจิมเอ้ย ไอทิมมี่ของข้าโอ้โหทดลองข้าทิมมี่ นี่ ก็เห็นในต้นคลิปนะครับ
ไอ้ทีละเดช
ของมันตรงนี้ลูกทำไมให้ตรงนั้นมันร้อนเพราะไอแดดออกมา
อืม อืม
ป้าพัดลมมาหาพวกมัน
อืม อืมอืมอืม อืม
เอวพอเตอร์
ไอต้นเรื่องนะครับนั่นคือมอดการ์ตูนแคทแล้วก็มีหลายมอดที่ฉันลงผมลงมา
อุ้ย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 
แล้วมีมอดนึงที่โคตรที่จะ
หมดโคช่วย
โคตรที่จะหลอกผมก็จะไม่เอา
โอ้ตายวงกูเอ้ย
มอดนั้นมาโปรเจคแค่จะดูนิดนึงให้ให้ดูนิดนึงเป็นนะ
โอ้ยตายวง
เดี๋ยวฉันจะทำคลิปใหม่คลิปโรบอก
เดี๋ยวครับการ์ตูนแคท นี่ครับ การ์ตูนแคทนะครับ โอ้โหครับ แหมใครทำมอดนี่ มอดนี่ ยังไม่น่ากลัวเท่าผีแตงโมเลย
ผีแตงโม
นี่มึงเดี๋ยวเจอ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 ทิมมี่
ไอ้ทิมมี่เหรอ
โอ้โหโหโอ้โหทิมมี่ทำอะไรไม่ได้เลย งั้นทิมมี่ต้องใช้หมัดอันนี้แล้วสินะหมัดยางยืดโอ้โห มาดูแคทใหม่ตายใช่อุ่นใจกว่า
ไปกับเพื่อนดีกว่า
เอาละครับเดี๋ยวเอามอดเลือกขึ้นต้นให้มอดมอดที่มันที่มันมอดปืนไม่มีผมเล่น มอดมอดนี้ มอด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 สวัสดีท่านซิโร่
มาครับหัวครับ หัวครับ มาเด้มาเด้
คุณเห็นมอดตัวนี้ไหมครับ
มาเด้
อ๋อ ไว้ ว้าวว้าวว้าวแมวน้อย โอ้ผมลบกลับมาแล้ว
ตี้เฉย ตี้เฉย
นี่ครับอมองออฟ ผมบอกผมมันมันไม่
อมองอุช
มันไม่ทำเป็น
บาบู
เนื้อหนังมันทำเป็นเหล็กหุ่นยนต์ที่โพสยิงง่ายๆโง่
ฮาทีโพช
ๆยิงก็โง่แข็งทื่อยิงกว่าหิน อาร์ พี จี ก็ฆ่ามันไม่ได้
ฮะ
อ่ะอ่ะดูดูอีกตัว
อมองอุช
อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะ
มันเหล็กจริงดิ
อีกตัวหนึ่งนะ ฮันจิโร่ก็คือกันค้างเติงเลย อีกตัวนึงก็มี
ฮะไหนไหนไหนดูหน่อย
ศูนย์เก้าหกก็มา
เออศูนย์เก้าหกคลิกกลางเนี่ยนะ
ค้างเติมคือกันครับ
แข็งตึงคือกัน
ตัวใหญ่มาก ผมจะเอาศูนย์เก้าหก versus การ์ตูนแคทที่กลายร่างตัวบิ๊กเบิ้ม โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นการ์ตูนแคทต้องได้กินยาก่อน
ตั้งมาเป็นหนึ่งเลย
โอ้ไม่การ์ตูนแคทได้กินยาอันบิ๊กเบิ้มไปแล้ว
เฮ้ยเจอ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 ล่าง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 
มันกินยา สวยอุ้ยอุ้ยขอเปิดโคโน่แป๊บ
สวัสดีเจ้าสวยงาม แกแกลืมไว้ว่าข้าคือใคร
โอ้ยแย่มันเข้ามากูไม่รู้เรื่อง
อ่าเอา
ไว้วันทุกไหน
มา
เก้าศูนย์เก้าหกได้เกิดแค่ของก็คือค่าขาแล้วครับ
สวย
สวยครับเลย
อุ้ย
เอาละหกบ้าข้างครับ ลงครับ ลงครับ ศูนย์หกได้ต่อสู้กับตัวแคทแล้วก็ตามค่าครับศูนย์หกชนะไป
ขอลงเลย เฮ้ยเราได้เปรียบ
โอ้ เยี่ยมเราชนะ
โอ้
น่าจะเต้นแล้วแหละ
โอ้โหศูนย์หกเมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมศูนย์หกทีโพสนั่งกลับมานั่ง ศูนย์หกเด้งตรงนี้ด้านกลับมายืน
โอ้โหจริงๆโอ้เราไม่ตึงเกิน
อ่ะคราวนี้ผมจะเสกให้การ์ตูนแคทเป็นอมตะ หลับตาก่อนนะ
ฉันจะอัดที่ใหม่นะ
สาม ที่ตานะออกแค่นั้น เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวขอลองเล่นเกมนี้ก่อน
อ๊บดูครับผมลืมอันนั้นอะตอนนั้นผม ผม คือผมลืมอัดไว้ครับตอนที่ผมทำให้การ์ตูนแคทอมตะอะอยากให้ทำมันเป็นตาสุดๆร้อนๆเลยดูซิว่าจะตายเดี๋ยวเอาเป็นอมตะหรือตายกูไม่กูเขียนแค่ตัวอาร์มันก็โผล่ให้กูละไปลูก
อาบ็อก
ติดตั้งกดติดตั้งครับรออะไร
บุญด้วย
กดตี กดตี
ขบวนขบวน
โอ้เยี่ยมไปเลยฉันจะได้
โอเค
เริ่มแก
คนนี้คนนี้คนนี้ครับโอเคคนนี้อมตะแท้จริงครับ
เดี๋ยวฉันจะเล่นเกมนี้ก่อนนะ
มาสู้กับ
เกมอะไรวะ
ทันจิโร่
เกมนี้ เกมไล่ต่อยคนมั่งถามได้
อ๋ออ๋ออ๋อเกมนี้ใช่ไหมกูในโฆษณามึงอยากเล่นใช่ไหม
เออทุกคน อันนี้แค่อันนี้เก่าๆอันเก่าๆโอ้ชิดแป้งโอนแมวน้อยน่ารักสุดหล่อเท่น่าเมื่อกี้คุณเห็นภาพที่น่ารักแล้ว
วิงเกอร์โย วิงเกอร์ยำกำหม่อม
นี่ครับไอตัวนี้ผมทำมันอมตะ
อุ้ย
มันออก
เต็มเต็ม
และตัวที่ผมไม่อยากให้คุณนำเสนอนั่นคือ
เพราะว่าคนนั้นนะบอสดึงไปเลยไอ้มันตายก็ตาย
ย้อนกลับ
ผมเล่นเอามาสองอัน
มันท่าเหี้ยอะไรเมื่อกี้
ย้อนกลับ โอ้ โอ้ตัวยังควายเลยเฮดโต
อะ
ไอ้ยี่นี่กินยา จนดีด โอ้ โอ้ย้อนกลับทุกคน ผมค้าง ชิบเป้งอะโอ้ โอเคหาละ
อ๋อกูสิบสามหรอ
คนเห็นอะไรใช่ไหมมอนตัวนั้นที่ผมไม่อยากเอามา เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวกูฟิงเกอร์ย่ำกระหม่อมให้ดู
ลองมีมอดแถวแถวนี่มามอดอื่นอีก นี่ นี่ไง แล้วมอดนี้ด้วยเอ๊ะ
จ้า
ดาบ
เจอ
ดาบ lightsaber ชิงชิงชิง
หนึ่ง สอง สามอัพอัพกล้ามอัพกล้ามด้วยอัพกล้าม
อัพไม่ทัน
อ่ะ ไอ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 จิมมี่มันมาละไอจิมมี่บอกว่า
อืมฉันออกกำลังกายสักหน่อยแล้วอืมอืมอืม
เจ็บจากการการ์ตูนแคท จะการการการ์ตูนแคทให้ได้ เริ่มไปเริ่ม โอ้โหโอ้โห โอ้
อัพแรม
ทิมมี่ทิมมี่ทิมมี่แขนหักแขนหัก
เดี๋ยวเขามาไงครับคุณนี่เขาพอดพอดพอด
ทิมมี่ผมโอ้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 
เฮ้ยจังหวะนี้
พอดกัน
โอ้
ฟิงเกอร์ย่ำกระหม่อม
คือเตะ
ทิมมี่ผม
ว่าไงครับตอนนี้ว่า
มานะทิมมี
เย็ด
ฟิงเกอร์ย่ำก่ระหม่อม
อ่า
มึงเตะไข่วันนี้พอด
โอ้ทิมมี่วะ
ฟิงเกอร์ย่ำ
โอ้เต็ม
ตีแต้กไข่แตกร้อย
แล ว
ฟิงเกอร์ย่ำกระหม่อม
เปอร์เซ็นต์ เตะอัดไข่เต็มเต็ม
ผมมีอะไรให้เรา ไม่ใช่กับดัก
ชนแม่งเลยวัดชนแม่งเลย
อ่ะ ไม่ใช่กับดัก
ฟิงเกอร์ฟิงเกอร์
อันหนึ่งนะ ระดับเดี๋ยวผมนั่งสามได้เลยครับทุกคนอ้ำในใจเดี๋ยวมันก็จะเสร็จถ้าผมถ้าคุณอ้ำในใจเริ่ม มาแล้วกับกับดักที่โคตรเหี้ยมเอามาพี่
เฮ้ยจืด
เดี๋ยวผมทดสอบไปดูกับ การ์ตูน แงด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 นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยหลอ
ยื้อยื้อไข่กู
การ์ตูนแคทเจ้าทำอะไรกับทิมมี่เข้าไว้เจ้าต้องโดนแบบนั้นแหละ
นี่
แกแกแกผมอ่ะผมการ์ตูนแคทใช่ไหม
เงา
ทำตะเบื่ออะไร
ผมไม่ได้ทำแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ผมด้วยทุกคนถ้าคุณจะได้การ์ตูนแคทถ้าคุณไม่ถ้าคุณอยากให้การ์ตูนแคทรอด
ผมจะเบ่งกล้ามใส่มันเอง
ต้องกด dislike ต้องกดไลค์
โอ้โหใช้โฆษณาในการเปิด
ถ้าคุณไม่ให้รอดต้องกดไลค์เหมือนเดิม
โฆษณา
ถ้าคุณกด subscribe ว่าการ์ตูนแคทไม่รอดแน่ๆโอเค
จริงใช่ไหม
โอเคขอบใจที่คุณกด subscribe นะครับ
อืม
คุณคุณอยากดูร่างแท้จริงของการ์ตูนแคทไหม
แตกหมดยกที
ลาก่อนที่ทิมมี่ทุกคนที่เป็นญาติของการ์ตูนแคท
ได้แล้วไอคิว
ได้มาทำพิธีศพให้กับการ์ตูนแคท
ข้ามเลย
โอเค ญาติของ
เอ้า
โอ้ไม่นะพี่
มันผ่อน
ไอ
การ์ตูนแค้
จะเล่นสักตาเด็กแต่กูมันจะไม่ได้ต่อยกับใคร
ท ไม่นะพี่แม่นะน้องพี่การ์ตูนแคท
มันงุนงิด มันงุนงิด
ไม่นะพ่อ
คนหงุดหงิดเลย
พ่อการ์ตูนแคท ไม่นะลูกข้า
รหัสนะกูไม่ได้เล่นนานพันปีแล้วมั้ง
โอ้โหเราจะได้ต่อย
เฮ้ยเอาบอก
ว้าว
ดีดีกูเกาวิชาแล้ว
ภูมิชาลับ
แอบเพิ่มความเท่หน่อย
เลยเดินเลยเดินเลยสิ
ข้าไม่ตายง่ายๆเดี๋ยว อี พี ต่อไปข้าจะคืน
ไปได้
คืนชีพแล้วมาฆ่าพวกเจ้า
มึงไปได้ไม่ใช่เหรอ
คอยดูเถอะ
มึงไปได้ไม่ใช่เหรอวะ
อ่าก็จบไปแล้วครับกับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
กับเมลอนเพกา อี พี สาม แบบการ์ตูนแคท
ต้องการ อี พี สี่เพื่อน
โอเคนะ โอเค จบแล้ว บาย เจอกัน